ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยววิจะ test งานให้ลูกค้านะคะ test วันนี้มีสามตัวนะ จะรีบ test แล้วก็จะรีบส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะคะ ตัวแรกก่อน ตัวแรกเป็นงานตัวสั้นนะคะลำแปดมิลนะคะ ไม่มีปีกนะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานตัวใหม่ของวินะ เดี๋ยวจะ test ให้แล้วก็ส่งให้เลยนะคะ มาตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองจะเป็นงานตัวสั้นนะคะลำแปดมิลนะคะ ปีกแคบ roller ข้างนะ เดี๋ยวจะ test ให้แล้วก็ส่งให้วันนี้เหมือนกัน ตัวที่สามก็ส่งวันนี้นะคะ เป็นงานตัวยาวนะคะลำแปดมิล ปีกอลูนะคะ เดี๋ยวจะ test ให้แล้วก็ส่งให้ภายในวันนี้เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ อ่า เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ค้ำนะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ อ่า ตัวนี้เส้นหลักเลยนะ ทีนี้เส้นเสริมนะคะ จริงๆ ถ้าใครจะใช้เส้นหลักอย่างเดียว ไม่ใส่เส้นเสริมก็ได้ หรือใครจะใส่เส้นเสริม วิเป็นแรงผู้หญิงเนาะ แรงมันจะน้อยกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ดึงได้นะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม เส้นเสริมนะ เราก็ใส่ลูกลงไปนะคะ เวลา test safe นะ มือซ้ายกดไปทางขวานะคะ ลองไกล ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ test กระป๋องนะ ที่สองเลยนะคะ ค้ำนะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ ลำแปดมิลนะคะ ใส่ลูกเลยนะคะ safe นะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกล ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ มาต่อเลยนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ ลำแปดมิล ใช้ลูกแปดมิลนะ safe นะคะ test safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกล ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้าย
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคน